สวัสดีค่ะ Hello everyone สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้คุณครูน้ำใจพามายังจุดที่ เขา ปลูก ตะบองเพชรนะคะ นะคะ เยอะมากเลยนะคะ ครูยืนอยู่ด้านหน้า นะคะ มาสะดุด ดอกแพงพวย ก็เลยถ่ายดอกแพงพวยให้ดูก่อนนะคะ นี่เป็นทางเดินเข้านะคะ ทางเดินเข้า ดูบรรยากาศด้านนอกก่อนนะคะ ค่ะ บรรยากาศด้านนอก ของ ของเอ่อ ของ สวนตะบองเพชรนะคะ เขาไม่น่าเปิดเพลงเลย <laughs> พอดีเพลงเข้ากล้อง คุณครูก็คงจะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ สวยนะ สวยสวยสวย นะคะ ก็ จะเห็นหอราชมงคลนะคะ หอราชมงคล อยู่ด้านหลัง นะคะ ก็ เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละค่ะ ยังไม่เข้านะคะ คนยังเยอะอยู่ข้างใน ครูก็เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ก่อน นะคะ เนี่ยถ่ายบรรยากาศข้างนอกให้ชมก่อน นะคะ ชอบดอกแพงพวยจังเลย เขาจัดได้สวยมากนะคะ สวยจริงๆ จัดได้สวยมาก นะคะ มาดูดอกตรงนี้ค่ะ เจอดอกไม้ก็เลยต้อง ถ่ายซะหน่อย นะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศ นะคะ อันนี้เขาก็จัดสวยนะ จัดสวยค่ะ นะคะ จัดสวยค่ะ จัดสวย เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้นะคะ พาไปดูดอกไม้ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้ ดอกไม้ ดูดอกไม้กัน ดูดอกไม้ ดูดอกไม้ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เอาชัดๆเลย ดอกไม้ นะคะ ชัดเลย เอาให้ชัดๆเลย ชัดๆเลย เดี๋ยวคุณครูขอเข้ากล้องด้วย <laughs> ขอเข้ากล้องด้วยหน่อยนะ นี่เนี่ยดอกนี้สวย อ่า สวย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  สวยสวย สวยนะคะ ต้นนี้ก็สวย ต้นกล้วยอะไร กล้วยอะไรกอเบิ่มเลย ต้นกล้วยอะไรเอ่ย กอใหญ่ใหญ่ ขอเข้ากล้องด้วย <laughs> คุณน้ำใจขอเข้ากล้องหน่อยค่ะ ค่ะ ชมบรรยากาศ รอบนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้พาเข้าไป โรงเรือนของ ตะบองเพชรนะคะ นะคะ อืม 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 พอมีนักท่องเที่ยว พอมีผู้มาเยือนมาชม นะคะ เพิ่มสีสัน <laughs> แต่เราก็ถ่ายได้แต่ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย ดอกไม้เนี่ยแหละค่ะ เอานะคะ ขอชมดอกไม้ด้วย สวยนะคะ วันนี้คุณครูก็พา มาเที่ยวสวนหลวงรเก้าเนาะ ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะคะ ของสวนหลวงรเก้าว่า สดชื่นร่มรื่นนะคะ มาเดินแล้วก็มีความสุขเห็นไหมคะ ต้นหมากรากไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็คุณครูก็ขอยุติก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ชมคลิปต่อไปนะคะ นะคะ ยังมีอีกหลายคลิปค่ะสวนหลวงรเก้า นะคะ ครูก็จะ ถ่ายให้ดูหลายคลิปเลยล่ะค่ะ นะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ